ชายคนหนึ่งตากเสื้อไว้หน้าบ้านแล้วเกิดหาย เลยสงสัยว่าเด็กข้างบ้านต้องเป็นคนเอาไปอย่างแน่นอน เขาใช้เวลาตลอดทั้งวันเฝ้าดูพฤติกรรมของเด็กข้างบ้าน ดูท่าทางการเดินการพูดจา ดูแล้วยังไงยังไงก็ต้องเป็นหัวขโมยอย่างแน่นอน เย็นวันนั้นเขาจึงเล่าให้ลูกชายของเขาฟังว่า เสื้อที่พ่อตากไว้หน้าบ้านหายไป ลูกดูเด็กข้างบ้านเราสิ รูปร่างมันผอมๆท่าทางกวนๆยังกับคนติดยา พ่อว่ามันต้องขโมยเอาเสื้อพ่อไปขายแน่เลย ลูกชายได้ยินก็ดึงแขนพ่อไปหลังบ้านแล้วชี้ให้ดูว่า เสื้อพ่อที่หายไปใช่ตัวนี้หรือเปล่า พ่อเห็นเสื้อของตัวเองตากอยู่ที่หลังบ้านก็ตกใจ อ้าวนี่มันเสื้อพ่อที่ตากหน้าบ้านเมื่อเช้านี่นาทำไมถึงมาอยู่หลังบ้านได้ล่ะ ก็เมื่อเช้าพอพ่อตากเสื้อเสร็จ ก็มีนกพิราบฝูงใหญ่บินมาเกาะสายไฟหน้าบ้าน ผมกลัวว่ามันจะทำให้เสื้อพ่อเลอะ ผมก็เลยย้ายมาตากหลังบ้านแทน เรื่องนี้กำลังจะบอกเราว่าท่วงท่าบุคลิกภาพและความสะอาดสะอ้านนั้นเป็นสิ่งสำคัญ เราจะดูแลตัวเองให้ดูดี เพื่อไม่ให้คนอื่นมาดูหมิ่นดูแคลนเราได้